ได้ค่ะก็จากที่อาจารย์อธิบายมานะคะแล้วก็ให้ความรู้เยอะมากเลยทีเนี้ยค่ะอาจารย์มีผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ที่เขามีคำถามเข้ามาในแชทตอนนี้ของเรานะคะก็เดี๋ยวเต้หยิบในส่วนของมีท่านหนึ่งค่ะเขาก็จะสอบถามมาว่า มีนวัตกรรมอะไรที่ช่วยกรอง fake news ไหมคะ
Fake News ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่ามันมีระบบ ที่สามารถทำได้ คือเวลาที่เราบอกว่า คนพูดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว เช่นเป็น Facebook Private
ค่ะ
หรือเป็น Facebook ที่เป็น Public แล้วก็เป็นเรื่องของการพูดตามฟอรัมต่างๆ จริงๆ กลไกนี้ครับก็มีชัวร์ก่อนแชร์ของช่อง 9 เนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขาพัฒนาขึ้นมา หลักของวิธีการของมันก็คือเราก็ตามไปเลยว่าวันนี้มีคนพูดถึงเรื่องนี้ มาจากที่ไหนใครเป็นคนพูดจริงๆ
อืม
มันก็คือการทำ social listening และการทำ data analytics เพื่อจะมาสังเคราะห์ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยตกลงมันมีคนพูดเยอะไหม แล้วดูซิว่าแหล่งที่มาของที่พูดเป็นยังไง มันเป็น public space มันเป็น
ค่ะ
private space เสร็จปุ๊บเวลาที่มันพูดเนี่ยมันก็จะมี
อืม
keyword ที่เกี่ยวข้อง เช่นเขาบอกว่า รัฐสภาจะปิด ไฟจะไหม้อย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็บอกว่าห้ามไปเลยนะวันนี้นะเนี่ยสสเข้าประชุมไม่ได้ คนก็พูดแล้วก็แชร์กันเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราจะ trace จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะตามได้ว่ามันมาจากที่ไหนใครเป็นคนพูด แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีตัว engine ในการเก็บติดตาม แล้วก็มีตัวสังเคราะห์ข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งก็
อืม
หาได้แก้ได้ครับ บ้านเรายังไม่มี แต่ว่ากลไกมีคนทำได้อยู่
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถูกใช้เยอะนัก
อ๋อโอเคค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะก็มีผู้ชมนะคะถามมาว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะกระทบอะไรกับประเทศไทยไหมคะ
ก็กระทบอยู่แล้วล่ะครับ น้ำมันที่ขึ้นข้าวของที่แพง
แพง
มันเป็นเรื่อง demand supply
ค่ะ
คือของที่นู่นที่เราเคยซื้อแล้วเอามาขายต่อได้ วันนี้แหล่งซื้อมันหมด
อืม
มันก็ต้องไปซื้อที่อื่น เพราะฉะนั้นพอ supply มันน้อย demand ยังเท่าเดิม ราคามันก็ขึ้น โลจิสติกส์การขนส่ง บางอย่างที่จะต้องออกมาจากในพื้นที่ตรงนั้น มันก็ออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นของก็ถูกคาอยู่ถูกชะงัก
อืม
คนรอราคาของมันก็ขึ้น
มีท่านหนึ่งค่ะที่เขาชมอยู่อ่ะเขาถามมาว่าถ้าคนไทยค่ะมีโอกาสทำนวัตกรรมไปช่วย นะคะตรงเนี้ยหรือ จะสามารถสร้างรายได้จากเรื่องเนี้ยได้อย่างไรบ้างคะหรือว่าอาจารย์มองว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน
เรื่องนี้คือเรื่องไหนเรื่องคนป่วยหรือว่าเรื่องสงคราม
ทั้งในเรื่องของอาหารทั้งในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลกระทบทุกอย่างเลยค่ะที่เกิดจากพวกสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน
จริงๆเราก็ช่วยได้เยอะนะครับ อย่างสมมติไอ้แพลตฟอร์มที่พูดถึงเรื่องของอาหาร
การ
ซึ่งจริงๆอ่ะมีน้องคนไทยถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาอยู่บางมด
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำ solution ตรงนี้ไป raise fund ใน Kickstarter แล้วก็เอาไปใช้ใน South Africa เพราะฉะนั้นถามว่าคนไทยมีการทำแบบที่เล่าเมื่อกี้มาหรือเปล่า มีเด็กไทยอย่างของ NIA เนี่ยเราก็จะมี Startup Thailand League อย่างผมเคยเป็นคนที่ช่วยดูแลการทำสตาร์ทอัพในมหาลัย
อืม
เราก็เห็นว่าน้องๆเนี่ยเรื่องพวกนี้เสนอมาหมดเลย แต่ว่ามันไม่ได้ไปทำต่อ เหตุผลที่มันไม่ได้ไปทำต่อก็ด้วยหนึ่งน้องบางคนมีไอเดีย แต่ว่าไม่มีคนที่เป็น technical ที่สามารถที่จะพัฒนาระบบได้
อืม ค่ะ
2 คนที่ จะสนับสนุนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่เห็นภาพหรือมองว่ามันไม่ทำเงิน ถ้าเราไม่มองในเรื่องของการสร้างโอกาสเชิงรายได้นะ
ค่ะ
เราช่วยเขาได้เยอะ จริงๆ แล้วเรามีโอกาสในการที่แบบช่วยเหลือคนอื่นได้มาก
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ตอนแรกเราคุยกันว่าจริงๆ
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่ทำให้สำเร็จเนี่ยยาก แต่การที่เราเหมือนมาแชร์กันวันนี้ก็น่าจะได้เหมือนแบบไอเดียแนวคิดนะว่าเอ๊ะมันก็มีวิธีการที่จะไปในหลายทางเหมือนกัน
ใช่